สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลของ BlackRock ก่อนนะฮะ หลังจากนั้นมาเราจะไปดูความกาวของชุมชนนะ ที่มีการพยากรณ์ว่า Luna Sea เนี่ยจะไปถึง สามสิบเจ็ด เซนนะ ก็อันนี้กาวนะ เออ ปัญหาก็คือ เอ่อ ปลายปีเนี่ยนะฮะ ก็ดีเล็กนะ พยากรณ์ว่าจะไปถึงศูนย์จุดสองสาม ศูนย์จุดสองแปด นะ ซึ่งก็จะเฉียวเฉียวที่ หนึ่ง บาทหรือ แปดสิบ สตางค์ ถ้าเป็นไปตามจริงตามนั้นหลัง สิบเจ็ด ตุลาหกหก นะ ก็จะเป็นผลดี ต้องเข้าใจอย่างนี้นะฮะ ว่าตัว BlackRock เองนะ ซึ่งเป็นผู้จัดการทรัพย์สิน มีมูลค่าในการจัดการทรัพย์สินเนี่ย หรือกองทุนเนี่ยอยู่ที่ เก้า นะฮะ เก้าจุดสาม trillion นะถ้าเกิดเราเปรียบเทียบนะ ตัว จี ดี พี นะฮะ ของประเทศต่างๆ เช่นอเมริกา อเมริกาก็อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้า trillion นะ จีนนะ สิบเก้าจุดสี่ trillion BlackRock นะ เก้าจุดสาม trillion ไอ้ตัว เอ่อ Bitcoin เองตอนนี้มี Market Cap เพียงแค่ ห้าร้อย บี เองนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดตัว BlackRock เองแล้วบรรดากองทุนทั้งหลายเนี่ยรวมๆกันนะ อยู่ที่ สิบ สิบห้า trillion อ่า นี่มันจะถ่างนะฮะ Market Cap ของ Bitcoin เนี่ยนะฮะให้กว้างขึ้นนะ นี่แหละมันคือคำตอบนะว่าไอ้ตัว altcoin ทั้งหลายเนี่ยมันจะขยายตัวขึ้นมาได้ยังไงนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดี แล้ว deadline ในการพิจารณา Spot Bitcoin หรือ อี ที เอฟ เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ จริงๆแล้วเนี่ย deadline นะของกลต.อเมริกาเนี่ยจะอยู่วันที่ สิบเจ็ด ตุลานะ อีก ยี่สิบหก วันหลังจากนี้อันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก Crypto Lover นะ ซึ่งก็เป็นการให้ข้อมูลจริงๆเราก็รู้นะฮะว่าถ้าเกิด Bitcoin ไม่ดีนะ เหตุไฉนใยเล่า BlackRock นะ ซึ่งมี จี ดี พี หรือมี Market Cap หรือจัดการทรัพย์สินนะ อันดับสามเนี่ยนะฮะ จะมาถือทำไมนะ อันนี้ก็แปลว่าเขามองเห็น ซึ่งนะฮะ ภายหลังจากที่มีการเปิดตัว อี ที เอฟ Spot ทองคำนะตอนนั้นเนี่ยทำให้มูลค่าของทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นไปนะ ถ้าเราเห็นนะ นี่คือณวันที่มีการอนุมัตินะฮะ อันนี้วันที่อนุมัติ นี่คือวันที่ภายหลังที่มีการอนุมัติ ฉะนั้นแล้วนี่เราต้องดูหลังจากนี้นะว่า บิตคอยน์จะไปเท่าไหร่ เมื่อวานนี้นะ ก็มีการแฉข้อมูลว่าไอ้ตัว ทรัพย์สินหรือตัว Bitcoin เนี่ยได้มีการถ่ายออกหรือมีการโอนออกจาก Coinbase นะ แบบแบบมีนัยยะสำคัญด้วยนะ อ่า ซึ่งเขาก็สงสัยว่าจะเป็น BlackRock ไหม เพราะปกติเนี่ยบรรดากองทุนต่างๆเนี่ยนะ อ่า มักจะ มักจะไปซื้อหรือไปทำธุรกรรมเนี่ยกับ Coinbase นะมันก็เลยทำให้เกิดภาพนะเหตุการณ์นะอย่างหนึ่งขึ้นมาก็คือบรรดาทรัพย์สินนะก็คือตัว Bitcoin เนี่ยไหลออกจาก Coinbase แบบมีนัยยะสำคัญ ซึ่งบรรดาผู้จัดการทรัพย์สินรายใหญ่เนี่ยเขาก็ ใช้ Coinbase เนี่ยนะฮะเพราะว่ามันเป็น เอ่อ exchange ที่จดทะเบียนในอเมริกานะฉะนั้นนี่ก็มีการคาดการณ์ว่าเอ๊ะ อันนี้มันจะเป็นอะไรนะเหนือความคาดหมายไหมเพราะปกติเนี่ยบรรดาวาฬต่างๆเนี่ยจะเก็บของกันก่อนนะก่อนที่ข่าวดีจะมานะตัว เซก เองก็อาจจะยื้อได้นะฮะไม่ หลังจาก สิบเจ็ด ตุลาหกหก ไปก็น่าจะเป็นผลดีนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะ อีกอันนึงเรามาดูความกาวนะฮะคุณสตาร์กนะจริงๆเขาก็ใช้ชื่อนี้เมื่อก่อนเขาเคยกาวมาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่ามันจะขึ้นไปช่วงเดือนมกรามีนา นะฮะตอนนี้เขาก็กาวอีกรอบหนึ่งซึ่งความกาวตรงนี้เนี่ยจริงๆผมก็มองว่าการกาวของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเวอร์ไปนิดหนึ่ง แต่ทุกอย่างเป็นไปได้หมดฮะในโลกคริปโตนะขนาดการเผาที่ไม่คิดว่าจะมีการเผามันก็มีการเผาโดยทำพลาดได้นะฉะนั้นอะไรก็เป็นไปได้ในโลกคริปโตนะเขาก็กาวไว้เนี่ยมูลค่าเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดเซนนะสามสิบเจ็ดเซนนี่ก็เกินหนึ่งบาทอยู่แล้วฮะเพราะว่าเซนสามเซนเนี่ยมันคือหนึ่งบาทนะเออมันคือหนึ่งบาทกว่าๆแหละก็ว่างั้นเถอะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป้าหมายของเราก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะอยู่ที่คุณละนะว่าคุณจะตั้งออเดอร์ไว้เท่าไหร่ทำไมบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ มันจะกลับมาได้ยังไงนะคุณต้องรอหลังสิบเจ็ดตุลาหกหกอ่ะ อีกอันนึงนะมีข่าวนะฮะว่าจะมีการจัดตั้งทีมขึ้นมาใหม่ซึ่งผมก็มองว่ามันจะจัดตั้งขึ้นมาอะไรเยอะแยะนะ จริงๆไอ้ทีมรีเป็กนี่ไม่มีน้ำยาหรือไงนะที่จะทำ หน้าที่ผมก็มองดูนะ ว่าดูไม่ดีไปไปมาๆเนี่ยอาจจะเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อหรือเปล่าสำหรับทีมนั้นแต่ตัว layer หนึ่งก็ยังอยู่นะเออบางคนก็มองว่า layer หนึ่งเนี่ยก็ทำงานแบบ ธุรการไปเหมือนทำงานทั่วๆไปนะเพื่อรออะไรบางอย่างวันนี้เองเนี่ยก็มีข่าวของโดนะว่ามีการโอนทรัพย์สินนะแล้วก็อีกอันนึงก็ตัวเซกเองเนี่ยรู้ว่าโดจะออกจากคุกนะก็รีบยื่นนะขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนทันทีเลยนะก็ต้องรอดูว่าประเทศต้นทางเขาจะส่งไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็มองว่าเขาต้องวางแผนไว้แล้วนะ ไม่งั้นเขาคงไม่ไปเที่ยวติดคุกหรือทำอะไรอย่างนี้หรอกฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าโดอาจจะวางคืออยู่ในคุกมันก็มีเวลาให้คิดเยอะนะมีเวลาให้ฟุ้งซ่านเยอะแล้วก็มีเวลาให้ไต่ตองเยอะเขาอาจจะไปหาวิธีพอมันว่างอะนะมันเหมือนไปอยู่ใน safe house แล้วก็มี ช่วงเวลาที่ได้คิดด้วย มันก็มีการเสนอนะว่าจะมีการจัดตั้งทีมอะไรซิกนะซามูไรนะหกซามูไร นะฮะก็ไอทีมนี้เนี่ยก็จะนำโดยบิลโบซึ่งผมก็ยังมองว่า มันจะผ่านชุมชนไหมอ่าไอตัว node เนี่ยเขาจะโหวตให้ไหมอย่าลืมนะว่าการเสนอเอ่อของทีม repeg ก็ดีทีมของบิลโบก็ดีเนี่ยทีมที่มีการ repeg เนี่ยรู้สึกว่า node เนี่ยผู้ตรวจสอบซึ่งเป็น node ดั้งเดิมเนี่ยโหวต โหวตไม่ผ่านนะ คะแนนเนี่ยออกมาห้าสิบเอ็ดเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าแปลว่า node เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งทีม นะแต่เราจะมักจะเห็นว่าทีม layer หนึ่งเนี่ยทำงานส่งเนี่ยนะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เขาเรียกว่าโหวตแบบ เอ่อไม่แตกแถวอะนะโหวตแบบไม่แตกแถวฉะนั้นแล้วเนี่ยการโหวตในทำนองนี้มันมีนัยยะสำคัญ คือคุณต้องไปดูถ้าใครติดตามคลิปผมมาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าในช่วงแรกเนี่ย บรรดา node เนี่ยโหวตให้นะโหวตให้ทีม repeg นะอ่า พอหลังจากนั้นมาเนี่ยเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มเริ่มเสียงแตกแล้วนะฮะแล้วก็เริ่มไม่โหวตให้ และไอเหตุการณ์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากมี ซี อี โอ คนใหม่นะแล้วก็เริ่มมีทวิตของวิวเฉินนะของเอ่อลูน่าดาวออกมา หลังจากนั้นมาบรรดา node เก่าๆอ่ะ node ที่ถือเสียงข้างมากเนี่ยนะฮะเขาก็โหวตไม่ให้ไม่ผ่านนะผมก็เลยมองไปในทิศทางที่ว่าเขาเหมือนจะยื้อคือพยายามไม่อยากให้ให้รีบทำนะ รออะไรนี่ผมก็ไม่ไม่ทราบนะแต่สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญแล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยเมื่อวานดีดขึ้นนะก็คือข้อเสนอที่เสนอให้ Binance เนี่ยเปลี่ยนจากการเผา Luna C มาเป็น ยู เอส ที ซี อันนี้ถือว่าเป็นผลดีนะเพราะอะไรเพราะว่าปริมาณ ยู เอส ที ซี มันน้อยกว่า เนี่ยถ้าเกิดมันไม่ peg คือเอ้ยมันไม่ remint ก็คือมันไม่เพิ่มอ่ะมันไม่มีการเพิ่มอ่ะโอกาสที่ราคา ยู เอส ที ซี เนี่ยจะพุ่งก็สูงถ้าเกิด Binance ตบปากรับคำที่จะเผาเราอย่าลืมนะฮะว่าการโหวตในชุมชนเนี่ยเพื่อไปบังคับให้คนนอกชุมชนเนี่ยเผาให้เนี่ยมันก็มีผลเหมือนกัน เมื่อวานนี้ผมพูดว่า เออแปดร้อยล้าน ยู เอส ที ซี เนี่ยก็ประมาณสองร้อยล้านบาท เออมันเยอะเหมือนกันนะประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทเพราะว่าลองคำนวณดูแล้วเนี่ยถ้าใช้เงินนะฮะประมาณเจ็ดล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ไปซื้อ ยู เอส ที ซี เผาเนี่ยเออมันก็มันก็ใช้เงินมันก็ได้เหรียญมาแค่ห้าร้อยกว่าล้านเหรียญเองนะเออแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเขาเผาแปดร้อยล้านนี่ก็ใช้เงินเผาไปสองร้อยล้านนะเอาเงินไปเผาเล่นสองร้อยล้านอ่ะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของเงินเขาก็ยังยึกยักอยู่นะเขาก็ยังยึกยักแต่จริงๆเนี่ยผมเห็นด้วยกับสิ่งหนึ่งมากกว่าก็คือสิ่งที่วิวเฉินเนี่ยเสนอ ว่า ลองให้ทำพันธบัตรรัฐบาลที่มีผลตอบแทนแบบสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาเขาแก้เงินเฟ้อไงอ่ะเออก็ลองทำแบบสหรัฐอเมริกา ฉะนั้นเนี่ยไอ้ Luna ยู เอส ที ซี ที่มันเฟ้อ คือไอ้ไอ้ไอ้เงินที่มันเยอะเนี่ยเขาเรียกว่าเงินเฟ้อ นะมันเลยทำให้ด้อยค่า ฉะนั้นคุณจะทำให้เงินฝืดเนี่ยหรือให้เกิดภาวะ ไอ้เงินมันดีขึ้นมันเกิดสมดุลเนี่ยคุณก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหม ขึ้นดอกเบี้ยก็คือไงคุณก็ต้องขายพันธบัตรรัฐบาลที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง และเป็นพันธบัตรระยะยาว อันนี้น่าสนใจนะเออจริงๆแล้วเนี่ยชุมชนก็มองว่า คือคือจ่ายดอกอะ บางบางทีเนี่ยจ่ายดอกมันอาจจะจ่ายรายวันเนี่ย จริงๆมันควรจะจ่ายแบบในลักษณะแบบยาวๆอ่ะนะถ้าคุณ ถึงเวลากำหนดคุณก็จ่ายดอกฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเกิดความโลภนิดนึงนะไอ้ Terraform Lab เนี่ยบอกขายพันธบัตรรัฐบาลเพื่อ อ่า peg นะอ่าเพื่อ peg นะ ยู เอส ที ซี นะก็ ล็อกไว้ประมาณสิบปีนะล็อกไว้สิบปีอัตราดอกเท่าไหร่ก็คือเอาให้มันแบบหวือหวาไปเลยเมื่อก่อนนี้โดเนี่ยให้ดอกนะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่บาทหรือยี่สิบสองบาทขึ้นไปไอ้ยี่สิบสี่หรือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะขึ้นไปซึ่งมากกว่าธนาคารอีกนะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาก็อาจจะให้ ห้าสิบ ห้าสิบ ไปเลยก็ได้ โอ้ถ้าทำอย่างนั้นนะมีคนเอา ยู เอส ที ซี เนี่ยไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวก็คือไปล็อกแบบระยะยาวอ่ะ สิบปีไปเลยนะเพราะสุดทางแล้วสิบปีมันน่าจะถึงหนึ่งดอลลาร์แหละนะฮะและอีกอย่างคุณได้ผลตอบแทนกลับมาขนาดนั้นเนี่ยมันก็จะ เป็นประโยชน์นะฮะมากเออมันก็น่าสนใจนะเออทำไมทีมคิดไม่ได้เนาะเออก็ว่ากันไปแต่มันอาจจะทางเทคนิคก็ได้นะผมก็คิดแบบขำๆนะ อย่างที่บอกนะฮะว่าตัว ชุมชนเองเนี่ยผ่านข้อเสนอที่เสนอให้ Binance เนี่ยนะฮะเผา เอ่อ ยู เอส ที ซี แทน Luna C ทำให้ราคาดีดขึ้นมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการดีดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเออชุมชนมีปฏิกิริยาอยู่พอสมควรนะ อย่างที่บอกนะฮะว่า BlackRock เองก็ถือทรัพย์สินเนี่ยนะฮะจัดการทรัพย์สินเนี่ยรองลงมานะอันดับสาม วันนี้เองเนี่ยนะฮะคุณอีลอนเองอันนี้ก็เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยหน่อยนะจริงๆคุณเศรษฐาเนี่ยเขาทวิตนะแล้วคุณอีลอนมัสก์เนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบปะนะและประเทศไทยเนี่ยมีอนาคตที่น่าตื่นเต้นมากจริงๆในเป็นการชักชวนให้เทสลาเนี่ยมาลงทุนในประเทศไทยนะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับเอ่อ เขาเรียกว่าแหล่งเงินใหม่นะอีกอันนึงก็เป็นเหรียญยายนะจริงๆเหรียญยายเนี่ยมันทำทรง ทรงแบบ มันน่าพุ่งอ่ะนะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเก็บในช่วงนี้เนี่ยแล้วไปขายช่วงหลังที่ Bitcoin ทำ halving อ่ะซึ่ง ไม่ต้อง Bitcoin อาจจะไม่ฮิต Bitcoin อาจจะไม่ต้อง halving ก็ได้นะคือ spot Bitcoin มาอนุมัติอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยเอาคอยพวกเนี้ยมันจะพุ่งกลับไป สังเกตดูดิฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ช่วงนี้คือโซนโซนในลักษณะมันก็ sideway ไปเรื่อยๆนะเวลาซื้อให้ซื้อในช่วงนี้แหละ ภายหลังจากถ้า Bitcoin เนี่ยมันได้ spot นะหรือผ่านหรือ เซก อนุมัติเนี่ยทรงมันก็น่าจะประมาณนี้แหละมันก็จะขึ้นไปเหนือตรงนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะตัว Market Cap เองมันอยู่ประมาณมันน้อยไงแต่หลังจากนี้ Market Cap มันอาจจะพุ่งไปไกลกว่านี้นะอันนี้ก็ว่ากันไปอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้แหละฮะก็คือกราฟของ spot ทองอะนะ เนี่ยในช่วงที่มันยังยังอนุมัตินะพอหลังจากนั้นมันขึ้นไปอย่างเงี้ยที่คุณเห็นอันนี้คืออดีตนะอ่าสำหรับทองคำนะอีกอันนึงก็อย่างที่บอกอะว่าตอนนี้ เซก เนี่ยพยายามยื่นขอรับตัวนะฮะตัวโดเพื่อไปสะสางคดีนะจริงๆเนี่ยโดเขาก็รอเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีอยู่นะผมก็เชื่อว่าเขารอนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันได้เอกสารตัวนี้มันก็จะพิสูจน์ความจริงได้อันนี้ก็ว่ากันไปนะข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับทีมไอ้หกซามูไรเนี่ยผมก็ยังมองว่า node มันจะผ่านให้ไหมนะเพราะว่ามันก็ใช้เงินอยู่เหมือนกันนะเออเหมือนเราเอาเงินไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำกันทุกทีทุกทีอ่ะฉะนั้นเนี่ยไอ้ทีมเนี่ย ที่นำโดยบิลโบเนี่ยบิลโบแบ็กกินเนี่ยซึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมของรีเป็กเนี่ยผันตัวมาเพื่อที่จะจัดตั้งทีมขึ้นมาใหม่เนี่ยผมก็ว่ามันไม่เป็นมรรคเป็นผลนะ ฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดทีมพวกเนี้ย ถ้าทำไม่ได้ให้ layer หนึ่งทำไปเถอะถูกไหมจริงๆอ่ะตอนแรกอะ layer หนึ่งโดยเฉพาะลูน่าดาเอ่อลูน่าเบิร์นอาร์มี่เนี่ยเขารับจะทำใช่ไหมเรื่องการ peg เนี่ยเสร็จแล้วอีทีมพวกนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆกว้างขวางคอเพราะว่าเขาเป็นคนเสนอข้อเสนอแต่ผลสุดท้ายแล้วก็เหลวเป๋วนะเพราะว่าตัว node โหวตให้แบบ คะแนนเสียงแบบผ่านมาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่มันก็ นะมันก็จะไปไม่รอดนะฉะนั้นแล้วเนี่ยทีมพวกนี้ก็อาจจะจัดตั้งขึ้นมาใหม่แต่ผมก็มองไม่เห็นว่ามันจะเป็นมรรคเป็นผลอะไรนะจริงๆน่าจะให้ layer หนึ่งทำไปซะก็หมดเรื่องไปคือจ้างทีเดียวอ่ะมันจ้างทีมเดียวแล้วทำงานไปผมก็เชื่อว่า node ต่างๆเขาก็คิดเหมือนผมแหละว่าคุณจะแยกทีมออกไปทำไมตั้งสองทีมสามทีมทำไมคุณไม่ทำให้มัน อ่าอยู่ในทางเดียวอันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะฮะเล่าให้ฟังสำหรับลูน่าอ่าลูน่าในวันนี้นะก็ฝากไว้ในวันหยุดวันนี้พรุ่งนี้นะผมก็จะลงคลิปนะวิธีการสอนเรื่องการอ่าทำการพยากรณ์เบอร์นะหรือการผูกเบอร์ก็จะสอนวิธีการผูกเบอร์นะฮะที่เกี่ยวข้องกับเงินแล้วกันหรือเสริมดวงโชคลาภนะอันนี้ก็ เป็นคลิปที่สองนะฮะที่มีคนขอให้ช่วยสอนวิธีหน่อยบางคนอยากจะไปทำมาหากินที่เกี่ยวข้องกับการทำนายเบอร์ผูกเบอร์ให้มัน อ่าปังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็จะสอนให้นะเพราะว่าผมคงไม่เปิดโรงเรียนสอนหรอกนะฮะเพราะว่าลูน่าหนึ่งบาทผมก็บ้านใครบ้านมันตัวใครตัวมันอาจจะเลิกดูดวงไปเลยก็ได้นะ <laughs> ก็ฝากไว้